ไม่ได้ไปอยากไปเดินในเมือง
พี่ตั้งแต่เห็นตั้งแต่เธอเห็นอันเนี้ยเธอด่าแบบเฮ้ยอยู่เมืองไทยกูก็ไม่เคยเดินป่าหรือ อ้าวเธอพูดดิ
วันนี้นะคะ พี่โทนี่เซอร์ไพรส์ พาไปเดินป่า
แล้วดูแต่งตัว
แล้วดูชุด อะไรเนี่ย น่ารักจัง หนาวอยู่ เย็นเจี๊ยบ
มันเย็นเวลาลมผ่าน
แต่ตรงนี้เหมือนฝนไม่ตกเนาะ
museum วะเนี่ย
เออเออเหมือน
เฮ้ยแต่สวยนะว่าไป
สวย
อ่ะ อยู่ๆฉันก็ไม่หนาวเลยวันนี้ เมาค้างไง
เออเห็นไหมเขาทำแบบสวยเนาะ
สวยสวยสวยมาก
ออกแบบอะไรแบบ
ก็ดีแล้วที่ได้มา
เออน่าจะเป็นแบบ บอกว่า
เส้นทางเหรอ
เออตรงไหนเป็นจุดไหนอะไร แต่ว่าเราอ่านไม่ออก กำลังจะเข้าไปด้านในนะคะ เขาบอกว่าที่นี่คือ
ที่สวยที่สุด
อ่าใช่ ที่ที่สวยที่เกาะ เอ้ย ที่ที่สวยที่สุด เกาะนี้ชื่อเกาะอะไรนะ Mons เหรอพี่ยุ้ย Mons Mons Island
What's the
เดินผ่านประตูเข้ามาเลย อันนี้คืออะไรไม่รู้ เหมือนจะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง มันเป็นภาษาเดนมาร์กแล้วก็แบบไม่รู้คืออะไร
เหมือนไอ้ไอ้กระโปเลย
เออ เหมือนเป็นอะไรสักอย่างแต่เราไม่รู้ เข้ามาก็เหมือนเป็นแบบที่ขายพวกแบบ souvenir เป็นเหมือนคาเฟ่แล้วก็มีห้องน้ำโปสการ์ดเลย ตอนนี้กำลังจะเข้าไปด้านใน
อืม
อ๋อเป็นบันได
โอเลยนะ
นี่ไง สิ่งที่เราเจอมี
Fossils, that's, that's what I uh, was looking for.
Fossil.
You can find fossils down
ฟอสซิล
the beach.
Yeah, fossil.
ว้าวเฮ้ยนี่แล้วก็จะมี
Octopus.
อ๋อ อันนี้คือ octopus
I think I think it's no.
Octopus
ปลาหมึกอะ
Thunderbolt fossils in chalk.
Shark
Alfeld.
ฉลามเหรอ
About seventeen million years ago.
อ่าฮะ seventeen million years ago
โอ้สิบเจ็ดล้านปี
ดูนี้
นี่อันนี้คือปะการังอืมอันนี้ปลา
เราสามารถเลือกฟังได้นะ
โอ้ ในนี้เต็มเลยค่ะ เปลือกหอย อืม แบบเปลือกหอย เยอะมาก
สองมาหน้าตัวเองด้วยสองมาหน้าตัวเองตอนนี้เราอยู่เหมือนอะไรวะ museum อ่ะ
เออ คล้ายๆเหมือนเป็น
แต่ว่าเกี่ยวกับพวกไอสัตว์น้ำอะไรอย่างงี้เนาะ
ทะเลปะ เออ
เออเออใช่
พวกเออ เกี่ยวกับทะเลอะไรอย่างเงี้ย เพราะที่นี่มันติดทะเลไง
มันเป็นเกาะมันเป็นเกาะก็คือเนี่ยเกาะ
มันก็จะ อืม อืม มองคลิน
ฮะแมนบอ
ชื่อใช่
อ๋อจริงเหรอ
มองคลินอะไรประมาณนี้แหละ ไม่รู้ออกเสียงถูกไหม
เออ เดี๋ยวไปดูมันมีตรงไหนให้ดูอีกข้างบนเหรอ
นี่เดิน
เดินไปทางไหน
เหมือน
นี่
ไหนทำขึ้น
ไอไอหินนี่มันโยกได้นะเห็นมันโยกแก
อืมอืม
เออ
พวกค่ะ
เออแหละอ่านไม่ออกด้วย
นี่อันเนี้ยสวยมาก
The story of the mountain glaciers and the ice
เป็นเหมือน
เนี่ยเวลาเราเดินผ่านมันมันเหมือนมันก็จะพูดเนาะ
ใช่
เซนเซอร์
มันไปกดเลือกภาษาได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอเป็นภาษาไทยไหม
ไม่มี
ไปเข้าถ้ำ
Cracks in the climate system kick in
Extreme Ice
and cause
Hidden Universe
changes that we're really unprepared to deal with.
อ๋อ นี่ก็คือมานั่งดูแต่อยากดูนะ
The ice may have more surprises to come, but based on the latest research, the best guess for future sea level rise comes down to a simple calculation.
อ่ะ ผู้ชมสองคน สามคน
In the next hundred years,
โอ้ย มันอยู่ข้าง หลังพี่
the oceans will expand on their own as they warm,
ไอจอ
accounting for about thirty centimeters of sea level rise.
เกี่ยวกับหินอะ
อ่า
หินที่ใช้ความร้อน
อันนี้ขวานแกน นี่คือขวานเหรอ
อืม
เขาเอาไปทำควาน
ขวานแกน ใช่นี่ดูลองลองดูใน
อ่า
เห็นไหม ขวานแกน
อันนี้น่าจะเป็นไหนภาพจำลองอ่ะ
เออนี่อันนี้เขาอธิบายการ
อ่ะ
อย่างเดียวเลย โอเค
Look at the English flag. Look at the English. Okay, you took the Danish. Look at the bird.
มองมองตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดเวิร์กช็อป นี่เดี๋ยวมาดูกัน
บางทีมันเป็นหินเฉยๆแต่บาง
เนี่ย
บางชิ้นมันจะเป็นฟอสซิลนี่ไง
อ๋อ
นี่นี่ไง
อ้วน
อันนี้
รูปร่าง
อ้วนนี่
ไม่ใช่
รูปร่างตามเนี่ยเนี่ย
ไหน
ก็คือชนิดที่มันเป็นฟอสซิล ภาพที่ห้า
อ่า
เอาไปแล้ว โอ้ย
เฮ้ยสวย
เป็นดอกไม้เอาเป็นลม
เหมือนให้ exercise อ่ะหนึ่ง ไปค่ะ อันนี้เป็นเหมือนดูผีเสื้อหรือเปล่า
ใช่มันเป็นเหมือนของของพวกพืชพันธุ์
เก็บแบบไว้ถ่ายคุณที่
เพราะอันนี้มีแบบอีกไหมคะ
มีเอามา
โอเค เพราะอันนี้สีแดงละ
What?
อันนี้เราขึ้นมาชั้นไหนแล้วสาม
Uh, the snake?
สามเหรอ
It's a dead snake, probably.
Yeah and Batman.
<laughs> Owls.
Oh yeah.
อืม
นั่งดูดาว
เมื่อยเลยเมื่อย
ในนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็น เหมือนเป็นโรงหนัง ทรี ดี เหรอดูฉายสารคดี
เออสารคดีอ่ะ
ซึ่งเราจะ
คดี
มันจะมีเป็นรอบๆ แต่ละรอบอะเรื่องมันก็จะคนละเรื่อง
เออ
ซึ่งของเราอีก สิบห้า นาทีบ่ายสอง มันจะเป็นเรื่อง
บลู
Blue Whale ปลาวาฬสีน้ำเงิน เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่ ตารางมันเป็นแบบนี้ เห็นไหมนี่ นะคะ เรามาทันรอบบ่ายสองนะคะ Blue Whale จริงๆก็มี T-Rex ตอนเที่ยงกับสี่โมง แล้วก็มี Butterfly บ่ายโมง แล้วก็มี Sea Monster บ่ายสาม แต่เราทันเรื่องบ่ายสอง นี่ มีแว่นตาให้ด้วยเป็น ทรี ดี
Og vi, det, vi skal ind og se.
เราจะเข้าไปดูด้านในแล้วนะคะ ตอนนี้ต่อแถวรับแว่นตา
Yeah.
I think it's okay แถวนี้น่าจะโอเค
แถวไหน
นะคะ นี่
แถวนี้
ใช่ เป็นแถว
Uh,
เป็นแถวให้
นี่หรือนู่นนู่น
เอานี้ดีกว่าค่ะ พี่ปอ ตอนนี้เป็นแถวหน้านี้นะคะ
ฮะ
เป็นแถว พอมาถึงด้านในนะคะ เราก็จะได้แว่นตาละหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ไว้แปลภาษา เป็นหูฟังเป็นแบบ translate นะคะ ก็จะมีภาษาน่าจะเดนิส เอ้ย Danish เขาใช้อยู่แล้วเนาะ น่าจะเป็นแบบเยอรมัน สเปน อังกฤษ อะไรอย่างเงี้ย
Helt op til tre hundrede tusind blåhvaler trivedes engang på planeten, hvoraf de fleste i live. Siden hvalfangst blev ulovligt, er blåhvalerne.
Thank you. Thank you.
Ha' en god dag.
<sighs> ฟังออกไหม
เมื่อกี้เราไปดูอะไรมานะเล่าให้ฟังดิ
เมื่อกี้เราเข้าไปเหมือนไป museum อ่ะ เขาจะเหมือนเกี่ยวกับพวกท้องทะเล พวกฟอสซิล พวก
อ่า
การกำเนิดอะไรเกี่ยวกับประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เมื่อกี้ก่อนออกมาก็ไปดู เป็นเหมือนสารคดี
นี่ตรงนี้สวยว่ะ
เฮ้ยสวยมาก
โอ้โห
เฮ้ยสวยมาก
ตรงนี้สวยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางก่อน
สวยมาก สวยมาก
หาทางถ่ายให้ทุกคนดู ที่นี่สวยมาก
ใช่ สวยแบบ
อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน ก่อนแบตจะหมด
เออสวยจริง แบบสวยอะทุกคน งงมาก
อืม อืม
เสียดายเลยเนาะ ถ้าไม่ได้เดินมาเลย
ใช่ โอ้โห
ต้นไม้เขามัน มันเขียวทุกต้นอะ
ใช่
คือต้นไม้เขามันเขียว เขียวแบบ ดูดิ มันไม่มี มันไม่มีต้นไม้ตายเลยอะ งงไหม
ไป
เออ เธอระวัง
เออเธอเอา เดินลงยากไง ไปแค่นี้ก็ได้แหละ เห็นแล้วแหละว่ามันสวยนะ
อืม
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องตั้งใจเดินก่อน ไม่งั้นอาจร่วงนะครับ ไป สวยมาก
สวยจริงๆ โอ้ my god คือพอเดินลงมาเรื่อยๆทุกคน มันคือทะเลค่ะ ข้างล่าง สวยจริง ตอนนี้พวกเราก็ลงมาถึงจะสุดทางแล้วนะคะ ก็เห็นทะเลแล้ว ดู ว้าว สวยมาก สวยจริง แล้วอากาศแบบเย็นเนาะ
เนี่ยมือเย็นเลย
เออ แล้วก็แบบลม แต่แบบเอ้ย ดีแบบ feel good มาก ดี สวยมากเลย ตอนนี้พวกเราจะกลับแล้วนะคะ
บ๊ายบายนะคะ ดีใจมากแม่แบบดีใจมากๆเลยค่ะ
แล้วก็
มาตัวสั่น
เดี๋ยวพี่โทนี่นะคะ จะพาไปเดินเที่ยวในเมืองที่เราขับผ่านนะเมื่อกี้
เราอยากไปมาก
เราอยากไปเพราะว่าเมืองมันน่ารักมาก มีคาเฟ่ด้วย เราจะไปแวะแน่นอน ไปกัน